เมื่อวานก่อนนั่งรถไปสนามบินสุวรรณภูมิเห็นใครก็ไม่รู้ใส่เพชรเม็ดใหญ่มากเลยอ่ะป้ายคัดเอาบิลบอร์ดใหญ่มาก
อ๋อ
ซื้อหรือยังคะ
เลย เนี่ยต้องไปซื้อตามเลยล่ะค่ะเออใช่แล้วพี่แอ
ปีใหม่ไปโรงเรียนอ่ะ ปีใหม่ต้องมานั่งเห็นทุกวัน
แล้วดีไหมดีใจไหม
ใช่เรา
แปลว่าอะไรลูก
ตกใจเลยไหมต้องมานั่งเห็นโถ
ไม่ใช่คำว่าต้องมานั่งเห็นนะ
ฟังดูน่าสงสาร
สวยไหมสวยไหมแม่สวย
สวยแต่แบบ
เราเห็นทุกวันที่บ้านแล้ว
แม่เป็นแบบหน้าไม่ happy อ่ะเป็นแบบ
คือเป็นแบบดู luxu ไงลูกดูแบบ
เออตีไม่เข้าใจเขาดีดิถ้าเป็นบุโกะนี่นี่นี่
สวยไงถ้าพี่หมูขอแต่มามีอ่ะมามี
ถ้าเป็นพี่บุ๊กก็สวยเนี่ยเป็นไง้ลูกอยู่เป็นอยู่เป็น
โอ แหม อยู่เป
อ๋อช็อบหมอมีให้ยิ้มเยอะ
น ชอบให้หวังมีให้ยิ้มเยอะ
ใช่ สวยกว่าถ้ายิ้ม
ๆอ๋ออ๋
ๆสวยกว่าถ้า
เอ
อ
ยิ้มแต่นั้นเป็นสไตล์นิ่งๆดู
อ
ใช่ใช่ใช่
luxu ดู luxury ไงลูกพี่นั่งแบบนั่งรถไปสนามบินใช่ไหมโอ้โหป้ายคัดเอาใหญ่มากพี่บอกตายแล้วเดี๋ยวถ่ายไปให้พี่แอฟดูสิพี่ลีโอถ่ายเร็วถ่ายเร็วนี่ต้องไปซื้อหน่อยตามแล้วนะโอ้
นี่น่ารักที่สุด